หญิงหญิง
มันยังอีกล่ะ
หมาภาษาเขมรบายจังได
มาภาษาเขมร
แม่น
มาก็จะแกนนี่
หมานี่จะแก
แมน
พี่น้องครับ จะแกเนี่ยแปลว่าหมานะครับผมพี่น้องเห็นบ่ครับ ถ้าหมูนี่จะง่ายนะครับผมหมูนี่อาจจะเป็นจมือนะครับผม เออเอาเนี่ย
หมูน่ะจรุก
นั่นครับพี่น้องหมูนี่จรุก นะครับพี่น้องเออเอาเนี่ย
ไปน้ำคุณๆเลยเนาะมึงเนาะ โอ้กูละงึดเผาหานี่คักแม่
พ่อพ่อพ่อ
ไม่ยังไงล่ะบาดนี่
หนูขอถามอะไรหน่อย
ถามยังอีก
ทำไมคนซื้อแล้วทำไมเขาชอบผ่อนกัน
ไม่ก็เขาบ่มีเงินเนาะเขาก็ต้องผ่อนต้องนั่นบ่มีเงินสดซื้อ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ยังสิบ่แม่นนะนี่
ถ้าเขาไม่ผ่อนเขาก็เชิญกันตายสิพ่อ
ถ้าเขาไม่ผ่อนก็ชนกันตาย
ใช่พ่อ
โอ้อีกแล้วปากกา โอ้มึงนี่สุดยอดเนาะ
พ่อพ่อทำอะไรพ่อ
ต่างมือมื่นบ่คนกำลังตอกตะปูนี่
โอ้พ่ออยากเป็นตะปูจังเลย
เป็นยังไงล่ะ
อยากโดนตอก
อยากโดนตอก
ใช่
โอ้ยขามเงยแต่มึงเชี่ยวนะ เฮ้ย
พ่อพ่อพ่อ
เป็นยังไงล่ะ
วันนี้เปิดเทอมวันแรกไปโรงเรียนแล้วนะ
ไปโรงเรียนแล้วบ่
ใช่จ้ะ
ป้าป้าป้าลูกตั้งใจเรียนปะ
พ่อ
อ่าโอเคโอเคลูกดีมากดีมากพระไหว้พระลูก
พ่อ
เรียนล่ะ
ยังไม่ได้ตังค์เลย
ยังไม่ได้ตังค์เลย
ใช่
เอาที่บ้านนี่ก็อยากได้ตังค์
ใช่พ่อ
โอ้ยหามเอ้ยบุมีดอกสนะ
ไปเด้อ
เวทเวท
เป็นไงล่ะ
เอาอยู่บ่นี่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
แมน
บ่บ่บ่กูบ่เอาสองร้อยห้าสิบกูบ่มัก
เอา
เลขสองร้อยห้าสิบนี่กูเบื่อแห้ง อันสองร้อยห้าสิบนี่ไหม
ให้ไปซื้อเราไหม
ซื้อเราก็ตั้งกูจะเศร้าเราด้วยนี่แหละกูบ่มักอันสองร้อยห้าสิบเฮ้ยกูเบื่อครับอันสองร้อยห้าสิบ
กินกับการเมืองโพดของฮานี่ไหม
แม่ง ไปชาไปชา
อะไรพ่อ
เปิดเทอมนี้นะวิชาคณิตศาสตร์น่ะถ้าเองทำเกรดสี่ได้พ่อจะให้รางวัลนะหนึ่งพันบาท
แม่ให้อีกห้าร้อยนะ
อ่าเกรดสี่นะ
โอเคพ่อ พ่อให้เท่าไหร่นะ
ให้พันหนึ่งไหม
แม่ล่ะ
แม่ให้ห้าร้อย
โอเค รวมกันเป็นสองพัน หนูไปอ่านหนังสือก่อนนะ อย่าลืมนะ สองพันบาท
<laughs> ขนาดเงินรางวัลไหมมันยังร่วมไปสองพันโอ้ วามบ่ได้ดอกห้ามเลย